สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนุ NUEZBYE นะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะกับ Hero Nomad นะครับ จีนายคิดตัวตีไกลนะโอเค พี่ซีดเบรกเกตนะไม่ใช่อะ
เอ้ยเสียงโดนอยู่นะ
<laughs>
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเดี๋ยว
มันมีพุ่งมาดิ
ไม่เป็นไรเอา
ยอดเหมือนเดิม เออชนเราไปเลยชนเราไปเลย
ไปช่วยล่างหน่อย ล่างเบ้าตาเขียวละ
ลงมาก็ได้คิวเลยอะ อะไรวะเนี่ย
ดีแล้ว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 
เก่งจริง โหลงหนึ่งจัด
ครับ
อ๋ออะไรวะนั่นแหละแรมเพจกับเดโว
ตอนนี้ยังไม่มีอติมีอติปุ๊บกูเทวาสันแน่
นี่แรมเพจมันก็แก๊งผมดิ
ใช่ โดนละ ดอนละไอ้น้อง
ฆ่ามันเล่นมันให้หมดเล่นมันให้หมดตีไปสู้ไป เล่นสู้ไปเล่นสู้ไป สู้ไปสู้ไปปาพวกเทพ
ไป นี่ไงคนภาคแข่งทัวร์นาเมนต์ฮอนอะเอาไปดิ
ตาย
อธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งของ Nomad จะเรียกทรายมาปกคลุมตัวเองนะทำให้ wind walk และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเพื่อนก็ได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยส่วนศัตรูจะเป็น
มันมาขวดผมส่งไปเลย
slow แทนนะครับ skill 2เป็น skill พุ่งเข้าไปฟันเป้าหมายนะครับแล้วก็ได้ความเร็วในการโจมตีนะครับเราสามารถส่งร่างแยกไปได้นะครับแต่ว่า
ก็กดยอมซะนะ
damage มันจะลดลงครึ่งหนึ่งแต่ว่าเราจะ wind walk อยู่ประมาณ3วินะครับ
ยอมเลย
skill 3เป็น skill passive ครับเวลาเราวิ่งเก็บชาร์จนะเราโจมตีเป้าหมายมันจะทำให้ติดคีนะครับชาร์จหายก็แค่วิ่งเก็บนะครับก็ประมาณนั้น ulti ก็คือกดเวลาเป้าหมายโจมตีหรือว่าใช้ skill นะฮะมันทำการลบล้างแล้วก็ทำให้
มันไม่ต้าน
เป้าหมายติด stun นะครับ
ออกไม่รู้พี่ก็ดูนะ
เราจะได้ buff ลดความเสียหายประมาณ5วินาทีนะครับ
ออฟลู
20% skill ก็จะประมาณนี้นะครับ
ดูแข็งมากไปเปล่า
ไม่รู้
ชินตาลูอะไรชินตาโร่ชินตาลูอะไรไปไหนวะเนี่ย
ชินทาโร่ป่ะ
ชินทาโร่
เน็ตมันกาก
ตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดี
แล้วเพร์ลก็ออกก๊อปรุนด้วยเหมือนกันวะ
เมตา
ไม่ต่อ
ฮิโรชิกับชินทาโร่มาด้วยกันต้องเรื่องเฮียสักเรื่องแล้วแหละ
<laughs> มันไม่ทันนะดิเพื่อนเอ้ยน่าจะแค่ดึงแล้วก็ถอย ไปเดี๋ยวเพื่อน love ไปแก๊งเลยไอ้เพื่อน love
และในโวดึงโดน
เลยไปล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
แล้วเพจนี้มันรอตัดรุนบนเลยป่ะ ไปไหนแล้วเอาอยู่ล่าง
ดอนตายนะ เดี๋ยว เอาคลิปก่อน
ให้เธอไป ใครปิงเฮียอะไรกู
ศัตรูหายไป
เห็นไหม
อืม เดิน เอาดิเอาดิ
ลีอย่างงั้นนะ
เอาให้มันเจ็บก่อน
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
เอาดิ เอาดิ เอาให้หมด โอ้โห นั่นไงมาดึงโชว์คืนเลย
เอาละอยู่ให้ละ
ก็เลยมีรีเจน
แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว
และเพชรมาปะวะ
มามามา เล่นมาดิ เฮ้ยเพื่อนวะทำไม ตี หนีโดนนะเดโวไม่โดนไม่โกรธ เออ
แล้วมันโดนจริงด้วยวะ enjoy
ตัน ปาก อ้าวไม่โดน
เฮ้ยสรุปใครโกรธใครกันแน่วะ
บอลลูนจริง
ตาย
ตายเสียดู มันจะพิมพ์ เฮ้ยมันขึ้นบนนู้นมันขึ้นบน
รุ่นอะไรวินวอล์กอ่ะ
รุนวอล์กรุนวอล์ก
หายจัว
ปักวอนตรงนี้ไว้ก็ได้โอเค
นี่มันก็มาฆ่าผมมันยังไม่ได้อันตีเลย
ปักแล้ว
อ๋อขึ้นบนโอเคมีวาร์ปอยู่มีวาร์ปอยู่
มันก็เดินตีตรงนี้ได้นู้ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆเปล่า
มากลางแล้วปะ
ได้ไปใกล้ๆยัง
ท้ายแรมเพจล็อก
อยู่ไหนล่ะ เออมันจะให้ลำเพจล็อกนุก นั่นไงดอนมันเข้า
ผมรอก่อน
เพื่อนเราเข้าไง บอกแล้ว
กำลังวับสโลว์แล้วสโลว์แล้ว เอากลางเอากลาง
จะยากว่ะเจอดอน skill 2เอ้ย skill ulti เนี่ย
ตะลูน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 
ข้างล่างโปรตัด วิ่งมาแล้ว
เดินมากลางเดินมากลาง
พยายามอยู่
โอ้โหเฮ้ย แย่ละ
กลับมาฉัน
นอนไปนอนไป
ไม่น่าได้วะ เรียนน้องเริ่มมาซ้อนทัน
ยังไม่ได้อัพสาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มี item รีอยู่
อยากฆ่ามันวะ
ฆ่าได้นะ
สองคูลดาวน์เลย
โอเค
ดันก็ได้
เมื่อกี้พี่กาจะ skill 2วิ่งใส่แล้วไหม
ตัวตาย
ตัวแถบไว้ตัวแถบไว้ตัวแถบไว้ มา ทำให้คิดถึงสุดหัวใจ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีเกมจะชนะ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์
ชิวชิว
วิเฮดวะ
ไม่รู้ตัดทันป่ะเลย
ทันเหลือ
อยากได้ป้อมบนอ่ะไม่รู้มันดีนายเปล่ายังโอเค
การมาทำให้ สุดหัวใจ ต้องรอมันก๊อปอีก
เออมันมีโบทนี่เราอยู่ ไปเธอไม่มีวอร์ด โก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 
ไม่ได้วะ
บอกแล้วมันไม่มีวอร์ดแล้วดึงไปดึง
อ้าวแล้วมันดึงไปไหนนะ
อ้าวสวยดิ มาดิ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
เวลานะชาละ เจอกันที่ปลายทาง
เอโดนบอยแล้ว
ไปเข้า ไม่กลัว
ไม่มีอะไรเข้า มันตัดรูล่างละผมตัดบน
เดี๋ยวไปเล่นด้วย หาบิงก่อน
ดับเบิลเลยป้อมกลางจะแตกแล้วอยากได้ป้อมกลาง
เม็ดหนีมาบนละ
เดโวแล้วเข้าเป้งใช่ปะ
ร่างนี้ต้องทวินเบดบิงใช้เทวะอาสัน
ตันสอง โอ้โห โดนเราอีก
ไหวเจ๊
โอ้ยเดินมาติดที่นี่
โดน
ศัตรูหายไป
เฮ้ยไม่เล่นสุด มันก็สุดเสร็จเลย
แล้วกำลังมา
พี่กูรวยแล้ว มาฮิวมาฮิว
ไปละ
เฮ้ย
ไปใจเอดอนนะดิ
อ๋อโดนเถอะ
เอามันตีมันตีมัน
ไม่มีสับไม่มีสับมีแต่ตี เอาตาย
ตาย ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
สวยพี่
รุนบนวะ ดูให้รุนเลย
ดูแล
แยกล่างเอาไปดิ
ข้างล่าง
พี่ฟาร์มต่อ
มามานานได้ไหมสองชาร์จ
โอ้น้ำตาจะไหล สุดยอดไปเลยน้องเลิฟเมดเล่นเอลเดอร์
เมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมา จบไหมที่เราฝน วันที่คิดถึงเธอ ขอโทษเจ๊ปากมาแล้วอันหนึ่ง
<laughs>
ทุก
ฝากเลย
ที่ ชั่วนิรันดร์ วันที่เธอจะกลับมา ใจที่รอคอย หลังบาน
โอ้คลิปเยอะว่ะ
โอ้
อะไรวะ
รักเธอไม่จอมปลอม นี่อะไรตีใส่ตัวปลอมกู
โอ้ยหยุดการเราทำไม
วิ่งไม่ออก
อืม
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ความมุนทำจากงานก็มีดอกกัญชาสโมกวี ความรักเธอมันจอมปลอม
ไอโลตายปะ โอเค
โดนล็อกก็เรียบร้อย
ตัว
บ้าบ้า
ว้าวแล้วเหรอคะ โอ้ แกหวัดให้หน่อย
อันติไปยังกันเลยอ่ะ
ยัง
ยัง เฮ้ยมันจะเอารู้แล้ว
โอ้
เออ
ใช้มานาส่วนไปบุรีเว้ย
แม่งไม่กันด้วย
ไม่ไหว
แม่มันเอา
ไม่น่าไหวนะ
มันเข้าไปแล้ว ไหวไม่ไหวไม่รู้
อยากได้ตรงกลางว่ะเมียว
แต่ โนหนึ่ง
ขี้โม้
เอา
เฮ้ยเมย์จะตายปะ
ตายไหม ว่าตายนะ เมียฟรีนะ
มันเป็นเมจนะมันมีโล่
โลกมันไม่ขึ้นนะถ้าไม่โดนฮีโร่อะ
แฟดเข้าบ้านไปแล้ว กาเลตบิง
ตีคองไหวปะ
เอ้า
เมื่อกี้บอกไม่ไหวไม่ใช่เหรอ
หมายถึงฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นมันไหวอยู่แล้วมีกาเลตอ่ะ
มาดิ
สุดพอดี
อะไร
บนโดน
ตอนนี้
กำลังไป
พี่เทล
มันจะได้สเปลแล้วไง คีบกลางเข้าเลย
ผัดกันแท้ง
ไหวกันไหมให้เดโวกัดได้ไหมนะ
เกือบได้ไปคุยกับยมบาล เอาไหนบนก็ได้นะ
มันจะออกกลางเรา
นู่นนู่นนู่น เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ นี่ดูดูดู เฮ้ยมันเจอกับเรา นั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ตาย
จังหวัด
หว่อน น่าจะฟ้าปะ ตรงกลางนะ
น่าจะใช่
เดี๋ยวตีของต่อ
อุ้ยถ้ามันโดนนะ
ลากไปฝั่งเหมียวอะ
มันได้ของเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้จบแล้ว GG แล้ว
มันได้ของเราได้มันเลย โอ๊ยปลาไม่โดน
สโลแล้วสโลแล้วสโลแล้ว
ปัน
ดันบนปั๊บ
มันนี่หว่านี่
ชั้นล่าง เดี๋ยวไปเอาก๊อปไปดิ
สนามทราย อยู่นั่น
โอ้ย ไม่เห็นน้ำเพชรล็อก โอ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
ไปหาหนูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
น้าเมตตายเหรอ
โซโล่ผมไม่ได้มันมีเฮด
<laughs>
กูวิ่งเผา
อ่ะ GG ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ ผิดพลาดกันก็ขอโทษด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ